สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี ทางช่อง แม่ครัวพารวย สวัสดีคุณพ่อคุณแม่พี่ปานาอา เอฟ ซี แม่ครัวสู้ขู่สุคนเนาะค่ะ มื้อนี้แม่ครัวได้เดินทางลงมาหน้าเด้อค่ะ พี่น้องอากาศล่มล่มพี่น้องล่มแห้ง ได้โอกาสดี พ่อดาบเซียนระยอง โทรมาหาแม่ครัวเนาะค่ะพี่น้อง อ่าตัวเลขแนวทางของพ่อดาบเป็นแนวใดแม่ครัวสิพาไปเบิง นี่ค่ะพี่น้องงวดที่ผ่านมา พ่อดาบเซียนระยอง หลักร้อย หกเก้าศูนย์หลักหน่วยบนโอ้สิบบนหก หลักอะ จับคูมีหกสี่สอง สี่สองคือบนลุด แต่ว่าล่างเข่าตรงๆนะคะพี่น้องวิ่งสามตัวเดียวจับคู่พลาดไปบ่เป็นหยัง เอาสู้กันไหม ตอนนี้อยู่ในสายแล้วเนาะค่ะพ่อสวัสดีค่ะพ่อ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
แม่ครัวพารวย
ค่ะสวัสดีค่ะพ่อสวัสดีค่ะ
มาแล้วเด้อของคุณพ่อดาบเสียงย่องอจอยๆมาเลยพี่น้อง
เป่าจ่อยๆบ่แม่นได้หน่อยๆดิเนาะพ่อเนาะ
ครับบอกติดต่อแม่ครัวว่าสิโทรหาคุณพ่อถ้าสั้น
เอาพ่อ
โดนเลขรูดนะพี่น้อง
อันลูกโทรไปอยู่ดิพ่อบ่รับ
บ่โทรหา เอาคุณพ่อกัน มันธุรกิจมันหลายอย่างไงว่าครับ
เออแม่น
คันช่วง คันช่วงโทรหากันน่ะคันคันเฮ็ดคลิปนั่น แต่ว่าอยู่ในกลุ่มของคุณพ่อนั่น แปดเก้าหมื่นคนนั่นถือบัตทุกคนในโลก
ปื๊ดแปดเก้าหมื่นผุนบ่พ่อ
บ่ถือยังไงเนาะให้ วิ่ง สำหรับวิ่งเงินล้านนั่นคือให้วิ่งสามเม็ดเดียว
อู้ยแต่นี่ก็ถือคักละพ่อ โพด
ไปจับคู่ให้ แม่ครัวมัน มันบ่เข้าแต่ว่า คันคันสิเอาคลิปเต็มล่าสุดนั่นเขียนว่าแม่ครัวสิโทรหาคุณพ่อ ขาคันคันโทรนั่น
ได้จังๆเลยแม่นบ่พ่อ
ไปจังๆอ่ะสามแปดแปดสามเนาะ
เออ ลูกโทรไปอยู่ฮอนยามมื้อแลงมาหรือยามมื้อเช้าประมาณนี่ล่ะลูกโทรไปพ่อบ่รับ
มันคือว่าน่ะล่ะคุณพ่อ
แม่น
มันธุรกิจมันหลายอย่าง
มันมันมันบ่ประสบกันเนาะพ่อเนาะ
ครับครับบ่ว่ากัน
ค่ะ เอาว่าจังไดพ่อรอบนี้เฮา
บ้านนี้ บ้านนี้ข่าวดีเด้อเพราะว่าคุณพ่อมัน เสร็จธุระแล้วคุณพ่อที่จ้างร่างทรง มาเฮ็ด เด้อของแท้นะบ้าน
เฮ็ดอยู่ไสล่ะพ่อ
เฮ็ดอยู่สวนทุเรียนของพ่อน่ะ
ค่ะ
งวดก่อนเฮ็ดแตกแตกศูนย์สามมาแล้วเนาะแตกห้าห้าศูนย์สามมาแล้วเนาะ
ค่ะ
ที่จ้างร่างทรงเพิ่นหมื่นห้าบ่ลูก
ค่ะ
เดี๋ยวนี้ เอฟ ซี เขาเจ้าร่วมทำบุญกับคุณพ่ออยู่ ที่มาทำพิธีร่างทรงนั่นล่ะ
ค่ะพ่อ ค่ะ
เอาเลข เลข วิ่งเงิน ล้านเนาะ
ค่ะพ่อ อ่ะว่ามา
คลิปนี้ให้คลิปนี้ให้
ให้ให้เป็นเลขให้เป็นเลขวิ่งเงินล้านเลยบ่พ่อ
ให้เป็นเลขวิ่งเงินล้านคือเก่านั่นแหละ
ค่ะ
เม็ดเดียวคือเก่าลูก
ค่ะ วิ่งบนก้อนบ่พ่อ
พี่น้องเห็น เออ
วิ่งบน พ่อมีหลักร้อยบ่งวดนี่
งวดนี้หลักร้อยมางานมันหลุดแต่ก็ตั้งไปคือเก่านั่นแหละพี่น้องตั้งไปคือเก่านั่นแหละ
เอาเอาหลักร้อย
ตั้งหลักร้อย หกเก้าศูนย์คือเก่าล่ะพี่น้อง
หก
เพราะว่า
เก้า ศูนย์
มันขามสองมามันก็อยู่ใน อยู่ในสูตรของมันน่ะมันมีเบิดน่ะแต่ว่ามันคือบ่จับพี่น้อง เพราะว่าหลักร้อยเขาจะออกมาตลอดแต่ว่า
ค่ะ
หลักสิบบนมันมีสี่กับสองว่าว่างั้นคุณพ่อได้จับเลขสี่ใส่
ค่ะพ่อ
แต่ว่าหลักหน่วยหลักหน่วยนี่ หลักหน่วยคุณพ่อเลยไป กระจับ ไปจับเลขเลขวิ่งใส่กับหลักหน่วยมันมันบ่เข้า
ค่ะ
เลขวิ่งตัวนั้นเลขวิ่งสองน่ะมันไปเข้าหลักร้อยพี่น้อง
ค่ะพ่อ
ลองเบิ่งเด้อเสียหน่อยลองเบิ่งเฮ็ดเบิ่ง
ค่ะ
อ่าหลักหมื่นเด้อหลักหมื่นบวกสองครั้งบ่มีบ่มีเลขคงที่เด้อ
หลักหมื่นบวกสองครั้ง
แม่นมันสิเป็นตัวใดก็สร้างมันบวกสองครั้งนั่นก็คือหลักสิบบน
อืม
มาหรือบ่มาก็บ่รู้
ค่ะ ขันแม่นมากกะสิอยู่ในนั้นล่ะแม่นบ่พ่อ
ฮะ
ขันแม่นมากกะสิอยู่ในหันเลยล่ะแม่นบ่จังๆเลยแม่นบ่
แม่นคุณพ่อคุณพ่อก็ได้ได้สองล้านอยู่
ค่ะ
รวมเป็นหกล้านวิ่งสอง
ค่ะพ่อ
วิ่งสองวิ่งสี่แต่ว่าสี่มันบ่มา
ค่ะ
แต่แต่หลักหน่วยเขานั่น หลักหน่วยนั่น หลักหน่วยสำหรับหลักหน่วยบนมันมีสองตัวมาตัวหนึ่งนะลูกเด้อ
ค่ะ
ง่ายๆ
ค่ะ
บอกสูตรเลยเลย
ค่ะพ่อ
หน่วยบน หลักสิบล่างหลักหน่วยล่างบวกกันแล้วก็บวกสองของทีแล้วก็ แล้วก็บวกหนึ่งของทีเลขสองตัว
ค่ะ
ออกหลักหน่วยบนตลอดด้วยพี่น้อง
ค่ะ
พอคุณพ่อนั่น
รอบรอบนี้พ่อจับไว้แล้วบ่พ่อหลักหน่วยบน
เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้ว
อ้าวโอเคเลยขันวางสัน ผู้ผู้ท่านกับท่านเด้อพี่น้อง <laughs> บวกหยังบวกหยังผู้ผู้ผู้เป็นเซียนเพิ่นสิบวกแล้วว่าอยู่ดอกข้าวเดียว
บ่ยากนะพี่น้องงวดนี้ เลขเจ็ดหลักพันน่ะบวกกันสองครั้งนั่นคือหลักสิบบน
ค่ะ
ออกบ่ออกคุณพ่อบ่รู้ แต่คุณพ่อได้หกล้านอยู่ตัวนี้เฉพาะตัวนี้นะพี่น้อง
แต่ ค่ะ
งวดบางงานพ่อได้สองล้านได้หกล้านก็
ค่ะพ่อ เอา
งวดมันหันมันเป็นเลขหยังล่ะ งวดมันหันมันเป็นเลข เลขหกพี่น้อง
ค่ะพ่อ
หลักหมื่นหลักเออหลักพันบวกมันเป็นเลขหก หกบวกหกมันได้สองนั่นแหละหลักสิบบนพี่น้อง
ค่ะ
คุณพอไปไปเป็นจับใส่หลักหน่วยมันก็เลยบ่มันก็เลยมา สองสองหนึ่งพี่น้อง
ค่ะพ่อ
เอางวดนี้ละพี่น้องเอางวดนี้ละ
เอาว่าเลยพ่อว่าเลย
อ่า ส่วนหลักร้อยมีหกเก้าศูนย์แต่คุณพ่อ เลข เลขสัญจรเนี่ย มันมันน่าจะมีศูนย์นะพี่น้อง
ค่ะ
เพราะฉะนั้น บนในวิ่งสี่
บนวิ่งสี่
แมนหลักสิบ
ค่ะ
เดียว
สิบ
คือเอาสูตรเอาสูตรมันมันเดินพี่น้อง
ค่ะพ่อ
หาผู้เสียกับเฮ็ดเอาสลับสะพอหลักพันบวกสองครั้งเป็นเลขตัวเดียวพี่น้อง
ค่ะ ค่ะ
ออกบอกกัน
อยู่ใน
บ่รู้
อยู่ในสูตร <laughs>
ออกบ่บ่รู้แต่ว่าคุณพ่อได้ไหมแล้วหกล้าน
ค่ะพ่อ
คุณพ่อบ่แพงเด้พี่น้องคุณแพ้คุณพ่ออยากให้แบ่งปันอยากปลดหนี้ปลดสินพี่น้อง
ค่ะ
ผู้คนเขาจะบอกบอกกันยังคุณพ่อบอก
อ่ะ ค่ะพ่อ
คืออยากคือซ่าซื้ออาจารย์นั่นอาจารย์นี่ก็บ่เฮ็ดได้อีกเทื่อเนาะ
<laughs>
ตามหาตามหากัน
โอ้ย
เนี่ยเนี่ย
ของไผกะสิบ่แน่คือของมันพ่อดาบไว้เนาะก็บ่กล้าเสี่ยงไปให้พ่อแล้ว
พระเจ้าก็มาดีอยู่แล้วมันมาเอา หลุดปีนท้องปางงางอ่ะ
<laughs> ค่ะพ่อ
เอาเอาเอา แต่บ่ว่ากันดอกพี่น้อง
ค่ะ
แต่ว่าให้จับตาเด้อเลขหางเดียว
ค่ะ
คือ หลักหน่วยมีสี่กับห้าเด้อ
หน่วยมีสี่กับห้าบ่พ่อ
แม่น
เดี๋ยวเดี๋ยวให้แม่ครัวเขียนไว้กัน หน่วย สี่กับห้าค่ะ จับคู่พ่อบัดนี้
เดี๋ยวกูให้ศูนย์ สี่ห้าเม็ดเดียวนะลูก
ศูนย์ สี่ ห้าค่ะ
กันสิมาจับ กันสิมาจับไอ้ศูนย์ ศูนย์สี่สี่มันก็มันออกมาแล้วแหมบ่จับละแล้วก็บ่จับเลข
ค่ะพ่อ
บ่จับเลขสี่สี่เด้อพี่น้องเอาเลขหางเดียวนี่แหละวัดใจกันหน่อย
ค่ะ ค่ะ แสดงว่าสองตัวก็ต้องเป็นสี่ห้าแม่นบ่พ่อ
แม่นทุกอย่าง ทุกอย่างเลขมันปักหลักได้พี่น้องบ่มีบ่มีการ ขันออกคือออกตรงพี่น้อง
บ่มีการกลับตัวบ่พ่อ
แม่นคือหลักหน่วยหลักหน่วย อันมองง่ายๆมันมีซีซีครับซีห้าล่ะพี่น้อง
แม่น
แต่ว่าให้ตัดซีซีออก
ค่ะคันพี่น้องบ่มักหาซี่ก็ใส่ซีซีไปเลยแม่นบ่พ่อ
แต่ว่าคุณพ่อนั่นส่ง กำลังสิส่งในในในไลน์นั่นคือ คือสองศูนย์ สี่ห้า อ่าตัวกันคือสอง สองสี่ห้า สองสี่สี่ได้พี่น้อง
อ่ะฟังเอาเด้อค่ะพี่น้องแต่ว่า
อันนี้ส่วนตัวกัน
ค่ะ
ส่วนตัว พี่น้องสิพ้นหนี้พ้นสินได้นั่นก็คือศูนย์สี่ห้าได้พี่น้อง
อ่ะโอเครับทราบ สำหรับล่างพ่อล่างล่าง
เอาล่างพี่น้องมาหวนใจประชาชนเลยล่ะพี่น้องบ้านนี้
ค่ะ
จับตาเลขวิ่งของคุณพ่อเลยนี่คือของจริงนะพี่น้อง
ค่ะ
บอกแต่เลขวิ่งบ่บอกสูตรได้พี่น้องของแท้ บอมันปลอมไหมล่ะ
<laughs> ไม่ใช่ของปลอมล่างวิ่ง
บ่ใช่ของปลอม ล่างวิ่งแปดได้พี่น้อง
แปดมาอีกแล้วครับท่าน
มามากัน รับหูรับตาล้านมันรอดพี่น้องตัวละแปดเก้าล้านรอด
โอ้ยเกิดขึ้นมาลูกก็บ่เคยมีเงินล้านพ่อเอ้ย
ว่า ก็
อืม
วิ่งวิ่งสามห้าล้านมันได้เท่าไหร่หรอ
โอ้โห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 ปวดแผล
ก็สี่ห้ากับยี่สิบตัวบ่แม่นบ่
พ่อวิ่งสามหาล้านบ่
แม่น
สี่ห้ายี่สิบได้ยี่สิบล้านแล้วพ่อ
ยี่สิบล้านรวมแล้วได้ยี่สิบหกล้านยังวะ
ปาด พี่น้องปาดปาดปาด
บ่ยากว่าซ่าได้เงินซ้ำซื้อที่ร้อยไร่บ่ยากว่าซ่าได้
ปาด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 พี่น้องฟังเด้อฟังได้ฟังเอากับแม่ครัวเด้อบาดนี่ แม่ครัวเกิดมาบ่เคยมีหอนเงินล้าน
ตอนนี้ยังมักไม่ต้องจอดยังมักเลย
เอาพ่อไม่จับคู่บ่พ่อนี่
มีมีมีให้จับตาเลย
ค่ะ
เอาอย่างซี่ให้จับตาเลยพี่น้องให้จับตาเลขวิ่งของคุณพ่อ แปดเม็ดเดียวเลยพี่น้อง
ค่ะ
แปดเม็ดเดียว สิจับคู่ให้ เต็มเต็ม ให้จับคู่เต็มเต็มแล้วเนาะเต็มเนาะอันเอออันมาไอ
ค่ะ แม่ครัว
คู่
ค่ะ
หลายซองครับนี่เราผู้ใดล่ะ
เออ
ขอโทษขออภัยกับเราผิดไปเลย
บ่เป็นหยังพ่อว่าเลยค่ะ
แปดเก้า
แปดเก้าพี่น้อง
แปดเก้าเก้าแปด หนึ่งแปดแปดหนึ่งแปดแปด
แปดเก้าเก้าแปด
เก้าแปดเด้อ
หนึ่งแปด แปดหนึ่งหนึ่งแปดบ่พ่อ
แมน หนึ่งแปดแปดหนึ่ง แล้วก็แปดแปด
แปดแปด
เอาเลขล่างเลขล่างสี่ให้สี่ให้สุดสุดเต็มไปเลย
อ่ะ ชุดเต็มบ่พ่อนี่
เออสี่ให้สุดเต็มไปเลยบาทนี้ สองแปดห้าแปดหกแปดเจ็ดเจ็ดแปดศูนย์แปดสี่แปดสามแปด
ปาดพ่อ
จดให้ผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จดเบิดเลยลูกนั่นนั่นคือเลขรูด
เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อให้ข้าเจ้ารูดเพื่อพ่อเสียล่องคลิปเลยนี่
ลงไปเลยรูดลงไปเลย ลงไว้เลย อ่า ส่วนไหนส่วนที่สองแปดห้าแปดหกแปดอ่าเจ็ดแปดศูนย์แปดนี่สี่แปดสามแปดนี่ให้เขียนว่าเลขรูด
เดี๋ยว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 พ่อเอาไว้เอาไว้สองแปด
รูดล่าง
สองแปดสี่แปด อีหยังอีพ่อมันห้าห้าแปดบ่
ห้าแปดสามแปดหกแปดเจ็ดแปดนี่แหละศูนย์แปดนี่แหละ
ห้าแปด สามแปด หกแปด ศูนย์แปด มีหกตัวบ่พ่อ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดตัว
ตัวหนึงมีตัวใดพ่อคือเห็นหกตัวอยู่นี่
ศูนย์แปดมีบ่
มีแล้ว
สามแปดมีนะบ่
มีแล้ว มีสองแปด
เจ็ดแปดมีนะบ่
มีสองแปดสี่แปดห้าแปดสามแปดหกแปดศูนย์แปด
เจ็ดแปดเนี่ย
โอ้ยังเจ็ดแปดบ่พ่อ
แม่น
แปดไว้ที่หลักหน่วยบ่พ่อแปดไว้หลักหน่วยบ่
อ่านบอกว่า เลขล่างของคุณพ่อบุบบุบบุบปักหลักเด้อเลขล่างเด้อ
อ๋อชุดเต็ม
ใช่สุดเต็มบ่ปักหลัก มักกะขันมักหางใดกะ ให้กลับหางนั้น
ค่ะ
แต่สำหรับตัวเน้นๆคุณพ่อสิสิให้แม่ครัว ติ๊กไว้อยู่ดอก
ค่ะ
อันส่วนส่วนตัวมัน ตัวจะจะตัวจะจะคุณพ่อสิให้ ให้ แปดเก้าเก้าแปดแปดแปดและหนึ่งแปดแปดหนึ่งล่ะ
อ๋อ อยู่ในอยู่ในอันชุดชุดพี่ อยู่ในตัววิ่งพี่ อ่า มีมี
แม่น
มีแปดเก้าเก้าแปด แปดเก้าเก้าแปดละกะ หนึ่งแปดแปดหนึ่งละกะแปดแปด
แม่นตัวเน้นๆคือแปดเก้าเก้าแปดเด้อพี่น้อง
เอาตัวเน้นๆคือแปดเก้าเก้าแปดเดี๋ยวแม่ครัวสีวงกลม
เน้น เน้นสองหางแปดเก้าเก้าแปดและแปดแปดพี่น้อง
ใส่แปดเม็ดเดียวเลยล่าง อ่ะโอเคแล้วพ่อเรียบร้อย
เอาโอเคกัน โทษให้พอเบิ่งว่ามันถูกบ่
อ่าสำหรับพ่อดาบเซียนระยองเด้อค่ะพี่น้องเด้อ หลักร้อยมาบน หกแปดศูนย์ วิ่งบนสี่หลักสิบตัวเดียวหลักหน่วยมีสี่กับห้า จับคู่ศูนย์สี่ห้าสามตัวหางเดียว สองตัวหางเดียวคือสี่หาพี่น้องสำหรับบนของพ่อดาบเซียนระยอง แล้ววิ่งล่างพี่น้อง วิ่งล่างแปดเม็ดเดียว จับคู่มีแปดเก้าเก้าแปด แปดหนึ่งหนึ่งแปดและแปดแปดเป็นตัวเด่นเด่นมากที่สุดคือแปดเก้าเก้าแปด แล้ว ชุดเต็มของ พ่อดาบเซียนระยองชุดล่างนะพี่น้องเด้อ เดี๋ยวแม่ครัวเขียนว่าชุดล่างก่อน ชุดล่างอ่าโอเค พ่อดาบเซียนระยองชุดเต็มชุดล่างนะพี่น้องเด้อ สองแปดสี่แปดห้าแปด สามแปดหกแปดศูนย์แปดและเจ็ดแปด นี่คือชุดเต็มพ่อดาบว่าให้กลับพ่อมันบ่พ่อ
แม่นแม่นลูกแม่นนะครับน้ำพี่น้องเพราะว่า ย้ำบอกว่า เลขสุดล่างนี่ถือมาสามงวดเลยพี่น้องนี่คืองวดที่สี่เลยพี่น้อง
ค่ะ
ย้ำบอกว่าสมัยก่อนก็คุยกับ อ่าแม่ครัวบอกว่าให้ให้รูดสองช่วงนะมันก็ออกสามสองสองสามนะพี่น้อง
แมนค่ะพ่อแมน
ครับ คือคือบ่ผิดหวังพี่น้องบอกตรงๆบ่ผิดหวังเลย
อ่ะ ค่ะ
ถ้าขี่จับหางเดียวมันสิผิดหวังพี่น้อง
สำหรับล่างที่พ่อ
สำหรับเลขล่างเลยพี่น้องบอกตรงๆ
ค่ะ ค่ะ
คิดจังไงก็ได้ขอให้เลขติดแปด
ค่ะอ่ะโอเคค่ะอ่ะโอเคเนาะพ่อเนาะเรียบร้อย เอาขอบคุณขอบคุณนะพ่อเด้อให้พ่อโชคๆมันๆเอาเที่ยวละสี่สิบล้านห้าสิบล้านเด้อพ่อเด้อ
ครับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี นี่เสียงจากคุณพ่อกับศิลยองมา
ของแท้
สารงาน ช่องแม่ครัวพารวยพี่น้อง
ค่ะ
และ มันสิมีอยู่ก๊อกสองด้วยพี่น้องเพราะว่าช่วงนี้คุณพ่อสิสิจ้างร่างส่ง อ่า อำเภอแกง เป็นราคาหมื่นห้านะพี่น้อง
ค่ะ
มาให้ร่างส่งจับกับกุมารทองสี่อยู่สวนทุเรียนของของคุณพ่อ อยู่ใน ป่าป่าทุเรียนล่ะพี่น้องสมัยก่อนเนี่ย
ค่ะ
จ้างเพิ่นมา กับของคุณพ่อดาบเซียนย่อง มาลงช่องแม่ครัวพารวย ขอมีความสุข
ค่ะ ค่ะ
เอฟ ซี อยู่ในเมืองไทย เอฟ ซี อยู่ใน ต่างประเทศได้เห็นคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าให้มีแต่โชคดีสุขผู้ทุกคนสวัสดีครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะพ่อ
ครับสวัสดีครับ
อ่ะ พี่น้อง หลังจาก อ่ะ คุณพ่อดาบเซียนระยองไปแล้ว มาแคปหน้าจอเฮ้าค่ะพี่น้อง แคปหน้าจอไว้พิจารณาเด้อค่ะพี่น้องเด้อสำหรับพ่อดาบเซียนระยอง อ่ะ อันสั้นจักหน่อยเด้อเพราะว่าแม่ครัวบ่ได้เอาขากล่องมาหน้าพี่น้อง เอาพอกันคลิปหน้าเนาะค่ะพี่น้องคลิปนี้แม่ครัว อย่าลืมว่าชุดนี้เป็นของพ่อดาบเซียนระยองเด้อเดี๋ยวแม่ครัวเขียนก่อน อ่ะ ชุดเต็มล่างของพ่อดาบ อ่ะ แคปหน้าจอค่ะพี่น้องสำหรับพ่อดาบเซียนระยอง ให้พี่น้องโชคดีได้เงินล้านน้ำเพิ่นในเฮาเฮาเอาแต่เงินพันไหลเถาะ พอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้แม่ครัวสวัสดีค่ะ